ຢ່ານະນຸ້ຍ ຢ່ານະ ໜູທ້ອງຂາວນະທຸກຄົນ. ນະ ພົບກັນອີກຄືເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍນະທຸກຄົນນະ. ວັນນີ້ກໍໄດ້ເວລາແລ້ວນະ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາໄດ້ພັກຜ່ອນພຽງພໍແລ້ວກໍຊິລຸຍຕໍ່ໄດ້ມື້ນີ້. ຊິຂຶ້ນໄປເບິ່ງກົກໄຮບ່ອນນາຍພານເພິ່ນເວົ້າພຸ້ນລະ. ນາຍພານເພິ່ນພາໄປກໍທາງເລີກຊິໄດ້ໄປແລ້ວມື້ນີ້ນະ. ດຽວເຮົາລໍຖ້ານາຍພານກ່ອນນະ ເພິ່ນຍັງຕຽມເຄື່ອງຕຽມຂອງຢູ່. ລຸຍເປັນລຸຍນະ. ຕອນນີ້ກໍນາຍພານເພິ່ນກໍໄດ້ນຳໜ້າໄປກ່ອນແລ້ວນະທຸກຄົນນະ. ນີ້ກໍເປັນຄືນທີສອງແລ້ວນະ ຂອງການລຸຍປ່າຂອງເຮົາກໍໄດ້. ໄປຈົນສຸດຄວາມສາມາດນະທຸກຄົນ. ສ່ວນຫົວໜ້ານຸ້ຍເຮົາກໍໄດ້ໄປກ່ອນລະ. ນະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາບໜູຕົວໜຶ່ງນະທຸກຄົນນະ. ນີ້ ຢ່ານະນຸ້ຍ ຢ່ານະ ໜູທ້ອງຂາວນະທຸກຄົນ. ຢູ່ໃນເທິງຈະເປັນເຫັດ ເພິ່ນກະຈຸງນຸ່ມໆໆນີ້. ໄປນຸ້ຍ ໄປ ໄປຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ໄກ່ພູ ໂອ້ ໝົດພູເລີຍນະ ນີ້ນະ. ໂອ້ ເລີຍຊຸດນັ້ນ ໝົດພູເລີຍທຸກຄົນນະ ນະ. ເປັນເດີຍຍາວສຸດເລີຍ. ໂອເຄ. ຖົງຢາງນ້ອຍໃຊ່ໄໝນີ້? <laughs> ມັນລົມຖືຊິເລີຍເນາະ.
จักถือใช่เลย ถืกปีมัน
โอ้ ถืกปีมันเลยยังจะตาย
มันนอน นอนกำลังหลับ ถืกปีมันซื่อๆ ดอก
ว่ามีนะบ่มันถือ
ตับเอิกมัน
โอ้ ว่าแล้วมีของได้ <laughs> ม่อนหมด โอ้ มาแล้ว หาก็ได้สัตว์ใหญ่เดี๋ยวนี้
คืนนี้ก็หมานแล้วทุกคนเอ้ย สองแต้มละ หนูท้องขาวตัวหนึ่ง ไก่ป่าตัวหนึ่ง บัดนี้เฮาก็สิได้ลุยต่อนะบัดนี้นะ ตอนนี้ก็เฮาก็มาจนฮอดบ่อนนั้นเขาเจ้าเว้าแล้วนะทุกคน เขาเจ้าว่าบ่อนมาให้สุกนะ มาหาก็บ่เห็น เห็นแต่กกมาให้ที่มันบ่เป็นนะ แล้วบัดนี้เฮาก็สิได้อ้อยเลาะขึ้นภู แล้วสิอ้อยการกลับเกลียวมาทางถ้ำพุ้นละ เบิ่งกกเลยก็บ่เป็นจักกกมาให้ก็เด้ อ่ะ ทุกคน ตอนนี้ก็เอาสิเซาพักกินน้ำกินในก่อนนะทุกคนนะ นายพรานก็เพิ่นได้ย่างก่อนแล้ว เพิ่นเมือก่อนแล้วนะ เพราะว่าโคม แบตโคมหมดนะทุกคน นักล่าเฮาผัดย่างมานำทาง เปิดแสงแมง ใต้แมงงอด เห็นแมงงอดก็เลยจึงเก็บเอานะ นี่แมงงอด พักกินน้ำกินในแล้วก็จะได้เดินทางต่อนะบัดนี้ อ่ะ ตอนนี้เฮาก็ได้กลับมาฮอดที่พักแล้วทุกคน กลับมาฮอดแล้วก็ลงไปอาบน้ำเมื่อกี้ อาบน้ำอาบใน ล้างตนกระโต ไก่เฮาก็ห้อยปะไว้อยู่ในไม้หั้นนะทุกคนนะ ตอนนี้เฮาก็จี่ข้าวกินก่อน เพราะเฮาหิวข้าวทุกคนเอ้ย ไปเมยมาดึก กินกับมื้ออื่นพุ่นละไว้มื้ออื่นจังเฮ็ดกินนะ ไก่เฮามื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดกิน ว่าสิไปหายิงลัดเสาก่อนมื้อเสาร์มาแล้วสิเฮ็ดกินไก่นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะทุกคน ขอบมุกขอบเจอที่ให้การติดตามแล้วก็รับชมนะ วันนี้เฮาก็สิได้นอนแล้วทุกคนราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดีเด้อ